อุดมการณ์ยาวนานที่มุ่งมา ปรารถนา
สวัสดีค่ะ ชื่อดวงนภาเกิดมี ปฏิบัติรับราชการอยู่ที่สำนักงานเลขานุการกรม กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุขค่ะ ตำแหน่งพนักงานพิมพ์ดีดสสาม รับราชการมา ยี่สิบแปด ปี เข้ามาวันแรกเลยก็คือ ปฏิบัติหน้าที่ทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายให้เราทำ ความภาคภูมิใจของเราก็คือท่านผู้บริหารนะคะ ท่านจะไม่มีการแบ่งแยกให้ความเสมอภาค พวกเราก็เลยดีใจตรงที่ว่าเราเป็นแค่เด็กๆ ไม่คิดว่าผู้บริหารระดับสูง แล้วก็ผู้บังคับบัญชาค่ะ คือจะให้ความสำคัญไม่ว่าเรื่องสวัสดิการแล้วก็เรื่องความเป็นอยู่ อยากให้น้องๆหรือว่าบุคคลที่จะมาปฏิบัติรุ่นต่อไปอะค่ะ ให้ทำตรงนี้คือด้วยใจรักแล้วก็ไม่อยากให้เลือกปฏิบัติ เราเองวันนี้ได้มารับราชการที่กรมการแพทย์เป็นเวลา ยี่สิบแปด ปี แล้วก็ฝากขอบคุณกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ผู้บริหารระดับสูง ผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่ทุกท่าน แล้วก็ไม่คิดว่าคือวันนี้มันจะมีเกิดขึ้น เพราะว่าทำงานมา ยี่สิบแปด ปี ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ